สวัสดีค่ะ หลังจากที่เราห่างหายกันไปนานพอสมควรนะคะ คลิปนี้แอดก็กลับมารีวิวซีรีส์จีนแล้วนะ กับซีรีส์จีนที่มีชื่อเรื่องว่า Day Breaker หรือคืนชำระแค้น ซีรีส์จีนแนวสืบสวนอาชญากรรมลุ้นระทึก ที่สนุกและน่าติดตามชมมาก เรื่องราวจะเป็นยังไง สนุกแค่ไหน มาฟังรีวิวกันเลยค่ะ คืนชำระแค้น ซีรีส์จีนแนวสืบสวนสอบสวน กับการหวนคืนจอแก้วอีกครั้ง ของนักแสดงมากฝีมือ หลี่อี้เฟิง และซ่งอี้ ซีรีส์จีนสุดสนุกที่บอกเล่าถึงองค์กรค้ายาเสพติดขนาดใหญ่ในหัวเฉิง เจ้าพ่อค้ายารายใหญ่ในแดนตะวันออกเฉียงใต้ ที่เกี่ยวพันถึงเรื่องราวของตำรวจ นักค้ายา และผู้บริสุทธิ์มากมาย เปิดมาต้นเรื่องค่ะ ก็ยิงกันสนั่นกลางทะเลนะคะ พ่อค้ายารายใหญ่สองคน ที่ถูกหนอนบ่อนไส้จัดการ จนต้องหนีเอาตัวรอด และฆ่ากันเองจนตาย แต่เรื่องไม่จบแค่นี้ค่ะ เมื่อคนสนิทของฝ่ายคู่ค้าหัวเฉิง เจ้าหนุ่มลั่วเสียง ที่คอยประสานงานให้กับลูกพี่ผาล่า ขณะกำลังตรวจสอบยาเสพติดล็อตใหญ่ ที่ถูกขนส่งมา เขานั้นดันถูกลูกหลงไปด้วย ลั่วเสียงหนีออกมาอย่างทุลักทุเล จนไปถึงประภาคาร เขาคาดไม่ถึงว่าตนเองจะถูกตำรวจฝ่ายเดียวกันเล่นงาน ยิงปืนใส่สองนัดจนตกลงไปกลางทะเล โดยไม่ทันตั้งตัว ห้าปีต่อมา ลั่วเสียงปรากฏตัวอีกครั้ง ในคราบของหนุ่มซึนลูกติดเฉินโม่ พนักงานขับรถแท็กซี่ ที่คิดฆ่าตัวตายเพื่อเงินชดเชย ค่ารักษาพยาบาลให้กับลูกสาว ระหว่างที่กำลังฆ่าตัวตาย เฉินโม่ได้เจอกับนายตำรวจอาวุโสคนหนึ่ง จนนำไปสู่จุดเริ่มต้นเดิมอีกครั้ง ลั่วเสียงหนีจากเหตุการณ์เดิม เพื่อหลบเลี่ยง คาดไม่ถึงกลับมีคนยื่นจุดเริ่มต้นเดิมให้เขาอีกครั้ง ฝ่ายตำรวจคิดว่าเขาคือเฉินโม่ บุคคลที่มีหน้าตาคล้ายคลึงกับลั่วเสียง จึงขอให้เขาเป็นสายลับให้ ส่วนฝ่ายนักค้ายา ก็คิดว่าเขาเป็นลั่วเสียง ลูกพี่คนสนิทของผาล่า ที่แฝงตัวอยู่กับตำรวจเพื่อพวกของตน แท้จริงแล้ว พระเอกของเราคือใคร ตัวตนไหนคือพระเอกที่แท้จริง เราต้องไปติดตามชมพร้อมกันค่ะ เนื้อเรื่องสนุก คาดเดายาก ต่างคนต่างหน้าที่ ต่างความรู้สึก ตัวตนที่แท้จริงของตัวละครหลักทุกตัวละครในเรื่อง คือใครกัน ลาดบอสที่แท้จริงคือใคร ทุกตัวละครนะคะ จะสะท้อนเรื่องจริงในสังคมค่ะ ไม่มีใครดีเสมอไป แอดดูมาสิบกว่าตอนนะคะ ตัวละครสีเทาทั้งหมดค่ะ ทั้งพระนางแล้วก็ตัวละครสมทบ จะดีก็ดีไม่สุด จะเลวก็เลวไม่สุดเหมือนกันนะคะ เดายากมากค่ะ เป็นบทละครที่แอนคิดว่าทำออกมาค่อนข้างดีพอสมควร เนื้อเรื่องสนุก และบางครั้งก็เดายากค่ะ แต่มันไม่ได้ยากขนาดนั้นนะคะ ถือว่าบทละครและเนื้อเรื่องโดยรวมใช้ได้ค่ะ ในส่วนของตัวละครก็จะมีทั้งหมด ห้า ตัวละครหลักด้วยกันค่ะ พระเอกสุดหล่อหลี่อี้เฟิง กับบทบาทของนายตำรวจเฉินโม่ และลูกพี่ลั่วเสียง หนึ่งคนสองบทบาทที่แตกต่างสุดขั้ว แต่ก็ลงตัวสุดบรรยายได้เช่นกัน เมื่อห้าปีก่อน เขาแฝงตัวเข้าไปอยู่ในแก๊งค้ายา ด้วยความฉลาดหลักแหลม และแนบเนียนละเอียดรอบคอบ เฉินโม่จึงกลายเป็นคนสนิทข้างกายผาล่า ได้รับความเคารพเชื่อใจจากพนักงานในแก๊งค้ายา เป็นตัวละครสีเทาๆค่ะ ดีไม่สุดเลวไม่สุด ละเอียดรอบคอบ เจ้าเล่ห์เจ้าแผนการ เนียนจนไม่มีใครจับได้ และเก่งจนใครต่อใครไว้ใจและเชื่อถือ แต่แค้นเมื่อห้าปีก่อนฝังลึกในจิตใจ คืนชำระแค้นกำลังมาถึง ลัวเสียงและเฉินโม่จะเอาคืนทุกคนให้สะสม กับชีวิตที่เขาต้องเสียไปเมื่อห้าปีก่อน ตัวละครที่สองก็คือ ซูชิงจู ภรรยาสาวสุดสวยของลั่วเสียง อดีตตำรวจหญิงอนาคตสดใส ที่แฝงตัวพร้อมกับลั่วเสียงเข้าไปในแก๊งค้ายา เธอแต่งงานกับเขา และชีวิตของสองสายลับกำลังดำเนินไปได้สวย คาดไม่ถึงคืนส่งยาล็อตใหญ่ของสองพ่อค้ายาเสพติด กลับถูกหนอนบ่อนไส้ทำลายจนราบเป็นหน้ากลอง ลั่วเสียงถูกฆ่าตาย ทิ้งภรรยาสาวเอาไว้เพียงลำพัง แต่ด้วยความแข็งแกร่งและอดทนของนางเอก เธอก็ผ่านพ้นมันมาได้ และอิทธิพลของสามี ก็ทำให้เธออยู่รอดปลอดภัย ท่ามกลางพ่อค้ายาจำนวนมาก ซูชิงจูหรือนางเอก หลังจากลั่วเสียงตาย เธอก็กลับไปเปิดร้านขายใบชาและน้ำชา เพื่อหวังว่าสักวัน คนรักจะกลับมา ห้าปีต่อมา เธอนั้นได้เจอกับลั่วเสียงอีกครั้ง ในคราบของเฉินโม่ เขาทำเป็นไม่รู้จักเธอ และเนียนจนเธอเกือบจะเชื่อใจ แต่บางครั้งเขาก็มักจะเผยพิรุธออกมาโดยไม่รู้ตัว คนเคยรักกัน พฤติกรรมบางอย่างอีกฝ่ายต้องจับได้แน่นอน แต่ว่าจะถูกจับได้คาหนังคาเขาเมื่อไหร่ ทุกคนต้องมาติดตามชมกันต่อนะคะ ซูชิงจู เป็นตัวละครฝ่ายหญิงที่เก่ง สวยและฉลาดค่ะ สมกับที่เป็นภรรยาคนสนิทพ่อค้ายาเสพติดรายใหญ่ ตัวละครที่สาม คุณเหลียนหลงนะคะ พ่อค้ายาแสนกะล่อน แสบเกินใครจะต้านทานค่ะ ตัวละครไบโพล่านะคะ บางครั้งก็ดี บางครั้งก็ร้ายนะคะ ตอนจะช่วยก็ช่วยแบบไม่คิดชีวิตตัวเองค่ะ ตอนจะปล่อยก็ปล่อยแบบตัดหางปล่อยวัดเลยนะ ไม่เหลียวหลังมองเลย เป็นคนที่เห็นแก่ของและเห็นแก่เงินเป็นสำคัญค่ะ มิตรภาพไว้ที่หลังตั้งมาก่อนนะคะ แม้ว่าจะบ้าๆบอๆนะคะ แต่ก็ช่วยพระเอกในสถานการณ์ยากลำบากหลายครั้ง ถึงส่วนมากจะทำร้ายพระเอกก็เถอะ เลียนหลงนะคะ คือมีความคิดที่จะเลิกยาเสพติดค่ะ ก็เลยไปกรมควบคุมนะคะ สุดท้ายทนไม่ได้นะคะ ก็เลยจับผู้คุมกับคุณหมอมาบำบัดแทนค่ะ เป็นคนที่น่ารักและแสบถึงทรวงมาก ตัวละครที่สี่ค่ะ เลี่ยวหยงเจีย นายตำรวจอาวุโส ที่ตามตัวเฉินโม่กลับมาทำงานสายลับ โดยให้เฉินโม่ปลอมตัวเป็นลั่วเสียง เพื่อสืบความลับให้กับฝั่งตำรวจ สืบเนื่องมาจากเฉินโม่ มีหน้าตาคล้ายกับลูกน้องคนสนิทของผาล่า นามว่าลั่วเสียง เป็นตัวละครที่คาดเดาได้ยากค่ะ เบื้องหน้าคือตำรวจน้ำดีผดุงความยุติธรรม แต่บางครั้งเขาก็เหมือนกับหนอนบ่อนไส้ที่ทำลายภารกิจเมื่อห้าปีก่อน เพราะว่าตัวเขานั้นดูมีพิรุธเยอะมากเลยค่ะ แล้วก็อยู่ในทุกสถานการณ์ของพระนางนะ เชื่อมต่อกับทุกคนได้หมดเลย เป็นตัวละครสีเทาที่สุดค่ะ เดาไม่ได้เลยว่าจะไปทางไหนจุดจบจะเป็นยังไง ไม่แน่นะ ตัวละครนี้อาจจะเป็นลาดบอสก็ได้ค่ะ ตัวละครที่ห้า หวีเซิงไห่ ตำรวจที่ยิงพระเอกจนตายในนามลั่วเสียงเมื่อห้าปีก่อนค่ะ เขาคนนี้เป็นคนหวาดระแวงและก็ระวังตัวตลอดเวลานะคะ จะไม่ค่อยเชื่อใจใคร สมองสามารถคิดเรื่องจัดการพระเอกได้ตลอดเวลาค่ะ ห้าปีก่อน เขาเริ่มเข้ากรมตำรวจ เด็กใหม่ไร้ประสบการณ์ แต่อะไรกันนะ ที่ทำให้นายตำรวจใหม่ฆ่าหนุ่มตำรวจอนาคตไกลลั่วเสียง ที่อุตส่าห์เสียสละแฝงตัวในแก๊งค้ายา แล้วก็ปัจจุบันเขาก็ยังโดนกดดันจากพ่อค้ายารายใหญ่ ให้ช่วยทำงานให้ หากปฏิเสธ คนรอบข้างก็จะถูกทำร้ายนะคะ คนแบบหวีเซิงไห่ เราไปรอดูจุดจบของเขากันค่ะ เพราะว่าดูไม่ออกว่าจะรอดหรือตายนะคะ เพราะว่าตกเป็นเป้าหมายของพวกค้ายาเสพติด อ๋อ แอดลืมบอกไปค่ะ ยังมีอีกหนึ่งตัวละครที่น่าสนใจก็คือ อาสี่ ลูกสาวบุญธรรมของลั่วเสียง อายุประมาณเจ็ดขวบ น่ารักสดใสและบริสุทธิ์ เธอนั้นไม่มีพิษไม่มีภัยค่ะ แต่กลับตกเป็นเป้าโจมตีของคู่อริลั่วเสียงตลอดเลยนะคะ เธอเป็นลูกสาวของใครกันแน่ พ่อแม่เธอคือใคร เราต้องไปรอลุ้นกันนะคะ แต่ว่าน้องฉลาดมากเลยนะ ถ้าทุกคนดูจะต้องรู้เลยว่าน้องอาสีนี่นอกจากความน่ารักแล้วคือน้องฉลาดทันคนอยู่นะคะ โดยรวมในเรื่องของตัวละครก็ถือว่าซีรีส์ทำออกมาได้ดีค่ะ เล่าสะท้อนชีวิตจริงในบางส่วนได้สมจริงมาก คนเราถึงภายนอกจะดีแค่ไหน ถึงแม้ว่าจะเป็นตัวละครเอกหรือตัวละครหลักในเรื่อง ก็ไม่มีดีหมด ไม่มีใครดีและไม่มีใครเลวถึงที่สุด ทุกคนล้วนไม่มีขาวไม่มีดำค่ะ บางครั้งการกระทำบางอย่างก็เพื่อเอาชีวิตรอดเท่านั้น ตัวละครทุกตัวสีเทาหมดเลย ส่วนเพลงประกอบซีรีส์ก็ถือว่าใช้ได้เพราะค่ะ สื่อความหมายตีแผ่บทละครได้ดีพอสมควร ช่วยเพลิดเพลินไปกับการดูซีรีส์ได้ดีเยี่ยมค่ะ สรุปรวมๆ ก็ถือว่าใครที่ชอบแนวสืบสวนลุ้นระทึก แอดก็แนะนำเรื่องนี้อีกเรื่องหนึ่งค่ะ คืนชำระแค้น Day Breaker สนุกลุ้นและคาดเดายาก ซับไทยทางไอชีอีมีทั้งหมด ยี่สิบสี่ ตอน ขณะนี้กำลังออนแอร์นะคะ